ที่จับตุกเอา
อยากรู้ว่างูนี่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
ตัวนี้วิธีจับงูเนาะ
มา
วิธีจับงู
บ่มีพิษเหรอ
อย่าเอาหัวมาใกล้เขาได้
เนาะ
ย่านหยัง
เออคอยอยู่ไก่มันลมอยู่
ย่านยัง แม่ย่านยัง ผัวเป็นเซียนเขาก็ต้องเป็นเซียนคือกันเนาะ
เมื่อคืนนี้พาแม่มาขุดอยู่หันมันจกเอาอีแม่
ยังอีกตัวหนึ่งเนาะ
ตาย
เห็นเห็นเห็นมันเข้านี่วะมันจึงโคตรวะ
จกอ่ะ
โอ้เมื่อคืนนี่ก็อยู่หันล่างน้ำมาอีก
อ๋อ
นั่นมา
โอ้ เป็นอย่างเขาจึงนำได้วะพ่อ
น้ำได้เลยเนาะ
เขาเขาหัวามันอยู่แต่
เซียนเซียนเซียน
โอ
เราจึงนำมาวะหรือว่า
้
อันนี้นั่น
ไง
ยังตัวหนึ่ง
ลงคาบมัน
ตัวนึงตัวนี้ตัวน้อยนะตัวนี้
อืม
ตัวแม่ เอางั้นผมไม่
เขาอยู่นี่ดิพ่อ
กินอยู่อ่ะ
เห็นเขาขนาดเขาอยู่ไกลยังล่มคุณ
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว
มุดแรงเขาใส่คำตอบตรงนี้นะ
หน้าต้นนี้นะวะ
ของโยมมันหูละสองไร่
สองไร่นะ
ฮะ
ของโยมหูละว่าสองไร่
สองไร่วะ
อืม
เพิ่นสิขายเท่าไหร่
จังหวะ